สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จ๋าครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ channel Thailand V LiveBRARY นะคะ
ใช่แล้วนะฮะทุกเรื่องในโลกนี้นะเราจะพาทุกคนไปรู้จักแล้วก็มีความรู้จากเรื่องเรื่องนั้นแน่นอนครับ
ถูกต้องค่ะ วันนี้คำถามแรกที่อยากจะถามแบงค์นะคะ ก็คือปากพี่ซีดไปไหม
ไม่สิ
จริงเหรอ
ใช่ฮะ
พี่ว่ามันซีดไปนิดนึงอ่ะ
สวยแล้วพี่อย่างนี้เลย
พี่เอาน้ำแดงลูบปากมาเมื่อกี้
โอ้เหรอสีคล้ายๆกันเลยนะ
จ้ะ อ่ะวันนี้เรื่องราวของเราตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคือช่วงรู้ไปถึงไหน
<laughs> ฮะ ครับแต่ว่าก่อนที่จะไปรู้ไปถึงไหนเนี่ยเราต้องรู้ถึงน้ำท่วมก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ ถูก
บ้านพี่จ๋าก็โดนไปเรียบร้อยแล้วได้ยินข่าวมาว่านั่งรถแบบอย่างสูงเข้าไปเลยเป็นไงบ้างฮะ
โอ้ ค่ะ in trend ตอนที่มันยังไม่ถึงเนี่ยมันเกร็งมากเหมือนก่อนเลิกกับแฟนอ่ะมันเครียดแต่พอแบบน้ำท่วมปุ๊บ
ครับ โอ้ เหมือนทำไมต้องโยงให้เลิกกับแฟนพอเลิกก็เป็นอย่างเงี้ยพอเลิกเสร็จอ๋อ
โล่ง นะยังไง โอ้โล่ง
ผ่อนคลายแล้ว
เหมือนกันพอท่วมแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าโอเคมันถึงเราแล้ว
อืม
แล้วก็เราก็มาดูกันว่าเราจะรับมือต่อไปยังไงจ๋าก็อยากให้มองในแง่ดีนะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างประเทศอื่นเขาก็มีแผ่นดินไหวบ้าง
ครับ พายุบ้างอะไรแบบนี้
พายุภูเขาไฟระเบิดบ้างนะคะทุกคนโดนกันทั่วหน้าในปีนี้จริงๆเราก็ต้องมาตระหนักถึงเรื่องของการดูแลรักษาโลกดีกว่า
ครับ โอ้เยอะแยะไปหมดนะ ใช่แล้วนะผมว่าเจอน้ำดีกว่าสงครามนะไม่รู้เราจะไปอยู่ยังไง
ใช่น้ำก็จะแห้งไปนะคะมันจะถูกระบายไปแน่นอน
นะฮะสู้ๆแล้วกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้ครับห้องสมุด
ค่ะ
V LiveBRARY ของเรามีอะไรมาฝากบ้างครับพี่จ๋าครับ
ค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าวันนี้รายการของเรามีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้V LiveBRARY ของเราช่วงแรกจาก Apple 1 ลูกจะพาเรารู้ไปถึงอะไรบ้าง และช่วงที่ 2 รู้เล่นๆของเราจะมีศิลปินที่หลงใหลในราเมงชวนเราไปรู้เล่นๆกับราเมงค่ะและช่วงสุดท้ายสู่รู้จะพาไปรู้จักกับต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในทะเลทรายและสู่รู้เรื่องสุดท้ายมีวิชาว่าด้วยความดังของเลดี้กาก้าค่ะทั้งหมดรู้ได้ใน V LiveBRARY ค่ะ
พี่จ๋าครับได้ข่าวว่าไปนิวยอร์กมา
ข่าวจากไหนคะก็สิบสตาร์หรือเปล่า
โอ้ยเขารู้กันหมดเลยพี่จ๋าไปนิวยอร์กมาเป็นไงบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อย
ตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่ไปคนเดียวใช่ไหมคะก็จะ
ทำไมถึงไปเที่ยวคนเดียวพี่
จิตตกไงล้อเล่นคือหนึ่งคือตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะไปทำ thesis
ครับ
ไปหาความรู้อยากไปมากๆคือ
ครับ
New York Library ห้องสมุดจริงๆอ่ะพี่คิดว่าพี่จะยกกองไปถ่ายทำที่
อ๋อ
New York Public Library
โอ้ขอบคุณครับพี่
ค่ะพี่ก็เลยไป survey สถานที่ไว้ก่อน
<laughs>
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็พักโรงแรมที่มีชื่อว่า Library เพราะช่วงนี้พี่
โอ้
crazy คลั่งไคล้เรื่องของ Library มาก
อ่าแล้วเราเจออะไรบ้างเห็นเขาบอกว่าเป็นเมืองที่ศิวิไลซ์มาก
มี museum ใช่มีแบบมีพิพิธภัณฑ์เยอะมากนะคะคือมันแบบมีทุกที่แล้วมันให้ความรู้แล้วเขาก็มีวันที่แบบเข้า
ครับ
museum นะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้
ระดับพี่จ๋าเนี่ยจ่ายเท่าไหร่
25 เซนต์ค่ะ
ครับผม
ถูกต้อง
<laughs> ไม่ต่างจากนี้ อ่า
เคยได้ยินไหมว่าแบบนิวยอร์กเขาเรียกว่า Big Apple
ไม่เคยผมรู้จัก Big Apple เนี่ยเกษตรนวมินทร์
โอ้ยไม่ใช่ร้านนั้นเซ่คือนิวยอร์กซิตี้อ่ะมันจะเป็นชื่อเล่นเขาชื่อ
อ่า
Big Apple
อ๋อก็เคยไปเขามีชื่อเล่นด้วยสำหรับนิวยอร์กทำไมถึงเรียกว่านี้
ใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาปลูกแอปเปิลเยอะ
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยพอมันเป็นเมืองใหญ่มากขึ้นเนี่ยแอปเปิลสวนแอปเปิลต่างๆก็ย้ายไปปลูกที่วอชิงตันวอชิงตันแอปเปิลเคยกินปะ
เคยกิน
เคยกินแต่ขนุนนะเด้อย่ามา
น้อยหน่าพวกเนี้ย
น้อยหน่า
วอชิงตันน้อยหน่ามีไหม
ไม่มี
ไม่มีมีแต่วอชิงตันแอปเปิลใช่ไหม
ไม่มีแอปเปิลแอปเปิลค่ะ
เอ
ถ้าพูดถึงแอปเปิลอยากรู้เรื่องราวที่แบบมีความรู้เกิดจากเรื่องของแอปเปิลไหม
อ ที่เราเกริ่นมาเนี่ยจากนิวยอร์กมาถึงวอชิงตันมาถึง Apple เนี่ยก็คือช่วงแรกของเราวันนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ แน่นอน
เดี๋ยววันนี้นะครับเรื่องราวของ Apple นะฮะจะทำให้เรารู้ไปถึงไหนกับช่วงนี้เลยครับรู้ไปถึงไหนครับ
แอปเปิลเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก กรีกโบราณมีประเพณีว่า เวลาผู้ชายจะขอสาวแต่งงานจะต้องโยนแอปเปิลให้ ถ้าเธอรับได้นั่นหมายความว่าตกลง คนเดนมาร์กเชื่อว่าถ้าวางแอปเปิลไว้ใกล้คนที่นอกใจคนรัก มันจะเหี่ยว คนอังกฤษถือว่าวันที่ 21 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันกินแอปเปิล แอปเปิลมีทั้งเปลือกแดง ชมพู เขียว และก็เหลือง แอปเปิลมีเส้นใยอาหารชั้นดี ทำความสะอาดระบบย่อยอาหาร และทำให้อิ่มนาน ถือว่าเป็นราชาแห่งผลไม้ลดน้ำหนัก น้ำหนักตัวเฉลี่ยของ To Anyone คือ 43.5 กิโลกรัม แต่คนที่หนักที่สุดใน Guinness Book มีน้ำหนักถึง 639 กิโลกรัม
Di velocità. Avviato, mi sembra concentrato, vedi come è rallentato in questo momento. I don't believe it, you've just witnessed one of the
Guinness World of Records เป็นนิตยสารรายปีที่ขายดีที่สุดตลอดกาล และมีค่าลิขสิทธิ์สูงที่สุดในโลก ชื่อ Guinness เป็นชื่อเดียวกับยี่ห้อเบียร์ดำเก่าแก่ของประเทศไอร์แลนด์ ผู้บริหารโรงเบียร์แห่งนี้คลอด Guinness Book ออกมาได้เมื่อปีค.ศ. 1955 ซึ่งก็เป็นปีเดียวกันกับที่นวนิยายแฟนตาซี The Lord of the Rings ตีพิมพ์ออกมาครบ 3 ภาค
The eye of the enemy is moving.
The end has come.
The Lord of the Rings ฉบับภาพยนตร์ทั้ง 3 ภาค กวาดไปถึง 17 รางวัลออสการ์ โดยเฉพาะตอนที่ 3 The Return of the King คว้ารางวัลออสการ์ไปถึง 11 ตัว ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุด และเท่ากันกับไททานิกและเบนเฮอร์ ส่วนบทประพันธ์ The Lord of the Rings นั้น เป็นผลงานของชาวอังกฤษที่ชื่อ J.R.R. Tolkien โทคีนเป็นบุคคลสำคัญของประเทศ ถึงขนาดที่มีชื่อถนนโทคีน และดาวเคราะห์น้อยโทคีน ดาวเคราะห์น้อย เล็กกว่าดาวเคราะห์แต่ใหญ่กว่าสะเก็ดดาว และไม่ใช่ดาวหาง มักตั้งตามชื่อเทพเจ้า เช่นเซเรส พารัส จูโน ต่อมาก็ตั้งชื่อตามบุคคลที่มีชื่อเสียง เช่นไอน์สไตน์ เลนนอน แวนโกะ เป็นต้น ปัจจุบันมีการตั้งชื่อสามัญไปแล้วกว่า 15,000 ดวง ในจำนวนนั้นมีอยู่ 6 ดวง ที่เป็นชื่อสกุลของเด็กไทย ที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก 3 ชื่อแรกเป็นนามสกุลของน้องๆที่ศึกษาการแตกของฝักต้อยติ่ง และอีก 3 ชื่อเป็นนามสกุลของน้องๆที่ศึกษารูปแบบของการหุบของใบไมยราบ
นี
ไกลนะไก่ลนะจากแอปเปิลลูกเดียวเนี่ยนะ
อ่า ครับ ไปแบบหลายเรื่องราวมากนะฮะ
พี่คิดอยู่ว่าถ้าสมมติว่าอย่างน้องๆเด็กไทยอ่ะที่เขาแบบไป
ครับ
เอาเรื่องของดอก
ฝากต้อยติ่งแล้วก็ใบไมยราบ
ฝักต้อยติ่งแล้วก็ใบมะยราบ
ฝากต้อยติ่งเนี่ยพอแช่น้ำจะ ถ้าใบไป
พี่เรียกเม็ดเปาะแปะเมื่อตอนเด็กๆเออ
ไม่ปอแปะเวลาไปแช่น้ำมันจะแต๊กแต๊กแต๊ก
แปะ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 พี่พยายามจะนึกว่ามันมีเรื่องอะไรที่เราควรจะพิสูจน์อีกแล้วเผื่อพี่จะได้ส่งเรื่องไปแบบว่า
อ๋อ
ทำการแข่งขันกับเขาบ้าง
นะฮะแต่ว่าต้องยอมรับเด็กขาตะขาบ
อืมขาตะขาบอะไรเงี้ยมีป่ะ ค่ะ
เขาเดินไม่ชนกันได้ยังไงอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออหรือว่าแบบเออเวลาเลี้ยวเออไม่เอาไม่เล่นละ
<laughs> โอเคโอเค
กลับตัวทันไหม
<laughs> นี่นะคือเรื่องราวของ Apple นะฮะพาเรารู้ไปถึงไหนแบบหลายเรื่องราวมากๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่า Apple เนี่ยจะทำให้เรารู้ไปถึงไหนอีกครับ
แอปเปิลนอกจากจะเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกแล้ว ยังมีแอปเปิลที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราอยู่หลายลูกด้วยกัน ลูกแรกคือแอปเปิลที่ทำให้มนุษย์คู่แรกรู้จักกับความบาป นั่นก็คือแอปเปิลของอดัมกับอีฟ ผลไม้ต้องห้ามในสวนอีเดน The Garden of Eden เป็นชื่อหนังสือเล่มสุดท้ายของนักเขียนอเมริกันชื่อดัง เออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ ก่อนจะยิงตัวตายด้วยวัย 63 ปี และ Garden of Eden ยังเป็นชื่อเพลงของวงร็อกอเมริกันยุค 80 อย่าง Guns N' Roses อีกด้วย เพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม Use Your Illusion 1 อัลบั้มที่มียอดขายสูงถึง 770,000 แผ่นหลังเปิดตัวเพียงวันเดียว แอปเปิลอีกหนึ่งลูกที่เปลี่ยนโลกคือแอปเปิลของนิวตันที่ทำให้รู้ว่าโลกมีแรงโน้มถ่วง ต้นแอปเปิลของนิวตันปัจจุบันอายุ 400 ปี นอกจากภัยธรรมชาติแล้ว นักท่องเที่ยวกว่า 30,000 คนต่อปี เป็นอันตรายต่อรากของต้นแอปเปิลนี้ทำให้ทางการต้องล้อมคอกต้นนี้ไว้ แปลว่าจะไม่มีใครได้นั่งใต้ต้นแอปเปิลแบบที่นิวตันนั่งได้แล้ว ภาพของเซอร์ไอแซค นิวตันนั่งใต้ต้นแอปเปิลเคยเป็นโลโก้ของ Apple Computer ในยุคแรก หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็น Apple สีรุ้ง และปัจจุบันคือ Apple สีเดียวแบบทุกวันนี้ ส่วนรอยกัดนั้นก็เพื่อทำให้คนเข้าใจว่ามันคือลูก Apple ได้ง่ายขึ้น และยังพ้องเสียงระหว่าง byte ที่แปลว่ากัด และ byte ที่เป็นหน่วยความจุของข้อมูลทางคอมพิวเตอร์อีกด้วย
From High Technology, the computer store, introducing Apple II, the easy-to-operate home computer. Just hook it up to your TV to create dazzling color displays.
Apple Computer หรือ Apple Inc. ในปัจจุบันมีอายุครบ 35 ปี เคยติดอันดับหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุด และเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีที่มีมูลค่าสูงที่สุดของโลก แต่ผู้ก่อตั้งคนดังสตีฟ จ็อบส์ยังไม่เคยได้รับตำแหน่งบุคคลแห่งปีของนิตยสาร Times ทั้งๆที่เคยขึ้นปกนิตยสารนี้ถึง 7 ครั้ง สตีฟ จ็อบส์ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นจากคอมพิวเตอร์ตัวแรกที่ผลิตขึ้นในโรงรถ Google Amazon.com Hewlett Packard และ Disney Studio ก็ล้วนก่อตั้งขึ้นในโรงรถเล็กๆ โรงรถเป็นสัญลักษณ์ของชาวอเมริกัน มีแทบทุกบ้าน และค่อนข้างกว้างขวาง ชาวอเมริกันมักจะเก็บของแทบทุกอย่างไว้ในนั้น ทำงานอดิเรกต่างๆในนั้น รวมทั้งเล่นดนตรี ขนาดที่ว่ามีแนวเพลงที่เรียกกันว่า Garage Rock เลยทีเดียว
Last night she said, oh, baby, I don't feel so down. She turned me off when I feel left out.
กลับมาเรื่องของสตีฟ จ็อบส์กันต่อนะคะ เหตุผลที่เขาใช้ Apple เป็นสัญลักษณ์ของบริษัทเขาก็เพราะว่า Apple เป็นผลไม้ที่มังสวิรัติอย่างเขาชื่นชอบแล้ว วงดนตรีที่เขาชื่นชอบก็คือ The Beatles The Beatles มีบริษัทชื่อ Apple Corps Apple Records Apple Films Apple Publishing Apple Boutique และ Apple Studio ซึ่งการเล่นดนตรีร่วมกันเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อปี 1969 นั้น ก็คือดาดฟ้าของ Apple Corps นั่นเอง
เรียกว่าความรู้ท่วมเลย
ท่วมเลยฮะ
เหมือนน้ำเลยค่ะ
มา Apple ลูกเดียวครับทำให้เรารู้ไปถึงไหนต่อไหนเลยไม่ว่าจะเป็นศาสนาวิถีชีวิตวิทยาศาสตร์ครับ
ถูกต้อง
โอ้โหมีอีกเรื่องหนึ่งครับพี่จ๋า
ทำไมวันนี้คุณรู้เยอะนะคะ
iPhone 4S
อืม
เป็นการไว้อะไรให้กับสตีฟ จ็อบส์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ
คนขาย
4 ล้านเครื่องฮะภายใน
เยอะ
1 สัปดาห์ฮะโอ้โห นี่อาจจะเป็นผลพวงที่สตีฟจ็อบส์ตายก็ได้
คนเราบางทีอ่ะอยู่เนี่ยอาจจะแบบความสำคัญอาจจะไม่เท่าตอนที่ไม่อยู่แล้ว
นะ เออแต่ถ้าพรุ่งนี้ทางนั้นพรุ่งนี้ผมไปแล้วนะทั้งนั้นอ่ะ
ซึ่งไม่ถูกต้องนะคะไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง limited เลยนะ
<laughs> พรุ่งนี้ผมไปแล้วนะ
เฮ้ยแบงค์จะเป็น limited เทปนี้จะเป็นเทปที่คนดูเยอะที่สุดเพราะว่าเป็นเทปสุดท้ายของแบงค์เฮ้ยเอาเลย
ครับ ไม่ครับพี่พูดเล่นครับ
อ๋อไม่เอาไม่เอาล่ะนั่นคือเรื่องราวของรู้ไปถึงไหนนะคะจาก Apple แค่ลูกเดียวเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมเดี๋ยวพักกันก่อนครับช่วงหน้าเรามีความรู้อีกท่วมหัวเลยใน V LiveBRARY ครับ